กราบนมัสการค่ะหลวงปู่
อ้าวสาธุ
เมื่อวันจันทร์ที่แล้วหนูถามคำถามหลวงปู่ว่าต้องเสียสละหนูทำได้แล้วค่ะ
โอ
แต่อย่างหนึ่งที่หนูทำไม่ได้
้
คือ หนูกลัวผี รุ่นพี่บอกหนูว่า ระวังผีดึงขาหนูก็กลัว หนูจะทำอย่างไรจึงไม่กลัวผีคะ
เอา คำว่าผีนี่นะ ฟังดีๆนะผีเนี่ยนะ คนที่เข้าใจว่าผีนี่คือสิ่งที่มันเป็นรูปร่างหลอกๆอยู่ข้างนอกเจอแล้ว แลบลิ้นปลิ้นตาแยกเขี้ยวอะไร มันเป็นตัวรูปร่างที่ไม่เหมือนคน เป็นรูปร่างน่ากลัวนะ ตาโปนสยายผมลุกดังน่ากลัวอะไรเงี้ยนะ รูปร่างแปลกๆนะ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ฟังหลวงปู่ดีๆสิ่งเหล่านั้นมันคือผีหลอก มันหลอก มันไม่มีความจริง ไม่มีหรอก คนที่ นึกว่ามันเห็นอย่างนั้นน่ะ นึกว่ามันมีอย่างนั้นน่ะ เขาไม่เคยเจอหรอก เขาไม่เคยเจอ คนที่บอกมาพูดอย่างนั้นตัวเขาเองก็ไม่เคยเจอแต่ได้ยินพูดกันมาเอาไปสร้างหนังเอาไปสร้างละครเอาไปสร้างอะไรหลอกกันมา มันเป็นความหลอก เอาทีนี้มีคนเขาเห็นจริงๆตาเขาเห็นเลย ไอ้สิ่งที่เห็นนี่แหละเป็นเรื่องของความรู้ของพระพุทธเจ้า นะความรู้พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้ว ความจริงก็คือความไม่จริง ตาเราหลอกตัวเราเอง เราสร้างตัวนั้นขึ้นมาเองเห็นเองเป็นเองมีเอง ไอ้สิ่งที่เห็นที่เป็นที่มีนั่นมันไม่มีของจริงแต่เราเห็นเองเพราะเราหลอกตัวเราเองได้ ทางหมอทางแพทย์ วิทยาศาสตร์เนี่ย เขาก็ รู้ว่าอันนี้เป็นโรคทางจิตชนิดหนึ่ง โรคประสาทหลอน นะได้ยินเสียงเป็นต้นมันไม่มีเสียงเราแต่ได้ยินเสียง มันไม่มีรูปแต่เห็นรูป โรคประสาทหลอนภาษาพระท่านเรียกว่าอุปทาน หรือมโนมยอัตตา เป็นรูปที่สำเร็จขึ้นด้วยจิตจิตมันปั้นขึ้นมาเองสำเร็จเลย นะ มันก็เลยเป็นรูปเป็นร่าง อย่างนี้เข้าใจง่าย ทีนี้เข้าใจยากขึ้นนิดนึง แต่จะ เข้าใจยากเพราะว่ามันละเอียด แต่จะเข้าใจชัดขึ้นฟังดีๆนะตอนนี้ เช่นว่า เรากินขนม อร่อย ไอ้รสอร่อยนั่นแหละผีหลอก รสอร่อยนั่นแหละผีหลอก รสอร่อยมันไม่มี แต่คนหลอกก็มันนานหลายพันชาติและหมื่นชาติแล้ว หลอกว่ารสอร่อยมันมี ก็เลยไปเชื่อว่าหลอกมีแล้วติดโอ้ติดมาไม่รู้กี่ล้านชาติ รสอร่อยนี่แหละ มันหลอก ผู้ปฏิบัติธรรมของพระเจ้าดีแล้วเสร็จหายไปเลย ขนมไอ้อย่างงี้เคยกินอร่อยเนี่ยกินอีกทีนี้ก็ไอ้รสอย่างนั้นมันไม่มีแหละมันก็คือรสจริงๆของมัน ขนมอันนี้รสมันหวานๆ อาจจะใส่เกลือนิดๆเค็มๆนิดๆอาจจะใส่เปรี้ยวหน่อยๆอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีรสนั้น ถ้าจะเป็นแป้งกับรสอย่างแป้ง ถ้าจะเป็นน้ำตาลก็รสอย่างน้ำตาล จะเป็นรสอะไรที่ใส่เข้าไปก็เป็นรสของอันนั้นน่ะ ตามความเป็นจริง แต่อร่อยเนี่ยเป็นความหลอกนั่นแหละผีหลอก
แสดงว่า ความชอบและความกลัวนี่เราสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
สร้างขึ้นมาเอง ความชอบความชังความกลัวความ รักดูดดึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสร้างขึ้นเองนั่นนะความดูดดึงรักดูดดึงผูกพันอะไรสร้างขึ้นมาเองนะผีหลอกทั้งนั้นนะ
แล้วเราก็กลัวสิ่งที่เราสร้างเอง
ใช่ พระผู้ที่รู้แล้วเป็นพระอรหันต์แล้วนี่จะเห็นนะโอ้ ผีหลอกนี่มันหลอกเก่งจริงๆหลอกเก่งนะหลอกคนทั้งโลก พลเมืองโลก 7,000 ล้านนี่จะถูกหลอกอยู่ประมาณ 8,000 ล้านมั้ง คือยังไม่เกิดมาอีกไง เกิดมาอีกก็ถูกหลอกอีกอยู่นั่นแหละเกินก็ 7,000 ล้าน <laughs> ถูกหลอกนั่นน่ะ ไม่ง่าย ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะไม่รู้ความจริงนี้ ไม่สามารถที่จะล้างความหลอกอันนี้ออกไปจากจิตได้เลยเพราะคนที่สามารถศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วล้างความหลอกนี้ออกได้นั่นแหละคือพระอรหันต์